สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งกลับมาพบกับช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งแล้วนะคะวันนี้พี่นุ่นอยู่กับ MG Extender กระบะพันยักษ์นะคะ คันนี้เป็นชายกลาง มีพี่ใหญ่มีน้องเล็กและก็ต้องมีชายกลางนะคะ รุ่นนี้เป็น MG Extender จี ซี Grand นะคะ เกียร์ ธรรมดา หก สปีด อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ของคันนี้เป็น generation ที่ สาม แล้วนะคะสำหรับ MG Extender ราคาปกติน้องอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราค่อยมาบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปว่าพี่นุ่นจัดสิทธิพิเศษอะไรให้กับรถคันนี้บ้าง มาดูดีไซน์กันบ้างดีกว่า ดีไซน์ด้านหน้าค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะ เป็นดีไซน์กระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ที่ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ข้อดีของดีไซน์กระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ จะช่วยระบายความร้อนนะคะ ในห้องเครื่องนะคะ ได้ดีมากๆเลย ตกแต่งด้วย เอ็ม จี โลโก้ขนาดใหญ่ที่เป็นโครเมียมตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับดีไซน์ ไฟค่ะตัวนี้เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ไฟด้านบนจะเป็นไฟหรี่นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนไฟส่องสว่างจะเป็นบริเวณโคมด้านล่างตรงนี้ ต้องบอกว่าดีไซน์การวางไฟของ MG Extender เนี่ยเขาเป็นมิตรต่อเพื่อนร่วมทางด้วยนะสำหรับกลุ่มรถ C segment หรือกลุ่มรถเก๋งนั่นเอง ขับรถยามค่ำคืนค่ะ แสงไฟของเราจะไม่ไปแยงตาคันหน้าแน่นอนเลย บริเวณด้านข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับล้อนะคะ หรือล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ยางกู๊ดเยียร์ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่ารายยางนะคะ หรือดีไซน์ล้อแม็กของ เอ็ม จี นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ สีเงินนะคะ แล้วก็โลโก้ เอ็ม จี ตรงกลางคือสวยงามมากๆค่ะ ซีรีส์ยางที่มานะคะ เป็น สองสี่ห้า slash นะคะ เจ็ดศูนย์ อาร์ หนึ่งหก นั่นเองนะคะ มาแบบนี้บอกเลยว่าดูบึกบึนแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยค่ะ การตกแต่งของ MG Extender นะคะ บริเวณด้าน ขอบกระจกค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้เลย และก็เบ้ามือจับเป็นโครเมียมค่ะ คือเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้สุดๆเลยนะคะ บันไดข้างต้องบอกว่าบันไดข้างนะคะ ตัวนี้เป็นวัสดุ พี พี ที่บอกได้เลยว่ามีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน แล้วบอกได้เลยว่าใช้งานไปนานๆ ไม่เป็นสนิมแน่นอน บอกเลยว่าตัวนี้เขาดีไซน์มาลงตัวมากๆเลย กระบะค่ะต้องบอกว่า MG Extender ของเรานะคะ เคลมเลยว่า ให้พื้นที่นะคะ กระบะได้กว้างและยาวที่สุดนะคะ ในรถคลาสเดียวกันอ่าในรุ่นของกระบะแคปนั่นเอง รองรับนะคะ การบรรทุกนะคะ ได้สูงสุดถึง สามพัน ตันเลยคุณลูกค้า บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ดีไซน์บริเวณด้านหลังค่ะ MG Extender เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดีนะคะ มาพร้อมกับกล้องค่ะที่เป็นกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็ตัวเปิดประตูที่เป็นตกแต่งโครเมียม สัญลักษณ์ Extender ค่ะ แล้วก็มีการเล่นดีไซน์นะคะลวดลายบริเวณ ด้านหลังด้วยสีแดง มาพร้อมกับไฟด้านท้ายนะคะ ที่แบบ แอล อี ดี แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายในกันบ้างดีกว่าว่า MG Extender เขาจะตกแต่งมาได้สวยงามขนาดไหน ปรับดีไซน์ภายในนะคะ MG Extender ค่ะ ตกแต่งมาด้วยสีดำค่ะ แล้วก็เบาะนะคะด้วยลวดลายที่เป็นสีเทา บอกได้ว่ารุ่นนี้เป็นกระบะแคปแบบเปิดได้ห้องโดยสารกว้างขวางมาก ๆ ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ที่รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto พร้อมพวงมาลัย Multi Function ต้องบอกเลยว่า MG Extender ทำดีไซน์ข้างในได้ถึงมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดและโปรโมชั่นกันดีกว่า ว่าพี่นุ่นจัดเต็มอะไรให้กันบ้างกับ Extender กระบะพันยักษ์ ยังไงกันบ้างคะสำหรับ MG Extender กระบะพันยักษ์นะคะ รุ่นนี้เป็น MG Extender รุ่น จี ซี Grand นะคะ บอกได้เลยว่ากระบะแคปเกียร์ธรรมดายกสูง ราคาปกติอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่นุ่นให้ส่วนลดพิเศษ สองแสน บาท เหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณลูกค้า หรือใช้เงินออกรถเพียง สามพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้น พร้อมของแถมจัดเต็มแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทางเพจ Facebook เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี หรือช่องทาง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งนะคะ หรือโทรศัพท์สายตรงมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม สอง แปด อีกหนึ่งช่องทางค่ะ at N U N E S A L E S M G at นุ่นเซล เอ็ม จี Line Official ของพี่นุ่นเองนะคะ จะไม่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากเซลล์พี่นุ่นนะคะ หรือคุณลูกค้าอยากให้พี่นุ่นนะคะทำรีวิวนะคะ รถ เอ็ม จี พร้อมโปรโมชั่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ผ่านใต้ลิงก์นี้มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ คลิปหน้าเซลล์พี่นุ่นจะพามาชมรถ เอ็ม จี รุ่นไหน พร้อมโปรโมชั่นจัดเต็มอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ